ไอเทมลับในการรักษาฝ้า ไอเทมหลักล้านหมอตันมีอะไรบ้างตามไปดูกันค่ะ เริ่มต้นห้องแรกที่ทุกคนจะต้องมานะคะ คนไข้ทุกคนอันดับแรกต้องเข้าเครื่องวิเคราะห์ผิวเพื่อที่หมอตันจะได้ดูว่าฝ้าเป็นฝ้าระดับไหน ลึกตื้นบาง เราก็จะได้วิเคราะห์ตรงปัญหา เรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะคะ ติดตามผลการรักษาทุกครั้ง หมอตันก็จะวิเคราะห์เลยค่ะว่าในแต่ละครั้งผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้าง เราจะต้องปรับพลังงานหรือว่าเลือกใช้เครื่องมืออะไรบ้าง จะบอกว่าแว่นละอันเนี้ยก็ราคาหลายแสนเหมือนกัน เป็นเลนส์ซูมที่จะสามารถมองเห็นได้เลยว่าตัวฝ้ามันลึกมันตื้นแบบไหน เครื่องเป่าลมเย็นตัวซิมเมอร์ตัวนี้เป็นเครื่องเป่าลมเย็นที่ top ที่สุด เพราะว่ามันทำความเย็นได้ถึงลบสามสิบสององศา การรักษาฝ้าถ้าผิวเราไม่เย็นพอ ก็มีผลทำให้ฝ้ามันเข้มขึ้นได้ ถ้าเป็นฝ้าที่เป็นรอยดำเป็นเส้นเลือดเหมือนแบบเป็นฝ้าเส้นเลือด ก็จะแนะนำว่าเราสามารถใช้ตัว Sylfirm ในการที่จะช่วยรักษาฝ้าได้ ตัวสุดท้าย PicoSure Pro ตัวท็อปที่ ยู เอส เอฟ ดี เอ ระบุมาเลยว่าจะเป็นเลเซอร์ที่สามารถรักษาฝ้าได้จริงๆ รักษาฝ้าได้แบบตรงจุด นี่คือทุกเครื่องมือที่หมอตันเลือกมาให้ทุกคนใส่ใจทุกขั้นตอนในการรักษา คนไข้ต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจน มาที่นี่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ